อะไรต่อ
ฉันยังคอย
อ่ะขอโทษนะครับ ขอรบกวนน้องกันวางกีตาร์แล้วก็ยืนให้ถ่ายรูปพิธีกรคู่3คนด้วยนะครับ
วางกีตาร์
พี่ดิวยืนขึ้นด้วย
ได้แต่คิดแล้วก็สงสาร
แล้วสงสารต้องหันมาทางผมด้วยนะ
เธอกินลำไยก็ไม่
อ่ะเก๊กหล่ออ่ะเก๊กหล่อ
ปากมังคุด
ถ่ายรูปได้เต็มที่เลย
นั่นอยู่ใกล้
หนึ่งสองสาม
ผมเช้าก็เช้ามาก
อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิด